คำตอบก็คือช่างมันเถอะ position sizing ่ยสำคัญกว่าไอ้เรื่องที่เราดูกันเยอะแยะเลยเคยคิดกันบ้างไหมเรื่องโมน,นี่ถ้าลงมาถึงวันนี้คุณต้องซื้อดับเบิลสิถ้ามันลงจาก1บิตคอยมาถึงตรงนี้แล้วมันขึ้นแล้วคุณซื้อใหม่2บิตคอยเนี่ยคุณมีทางรวยแต่ถ้า1บิตคอยตรงนี้ลงตรงนี้ซื้อใหม่ก็1ลงตรงนี้อีกก็1แล้วเมื่อไหร่จะรวยอะส่วนที่ว่า f o year cycle จะเป็นยังไง ช่างมันเถอะเพราะสมมุติมันมีจริงนะฮะถ้าคุณซื้อตรงส่วนล่างของไซเคิลแล้วขึ้นนะคุณซื้อกี่บิตคอยตรงนั้นสำคัญกว่าให้เลิกคิดความมั่งคั่งของเราเนี่ยเป็นเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์ขอให้หน่วยเนี่ยของการเงินของเราเนี่ยเป็นแซกก็ได้สต็อตจี่ของบิตคอยหรือเป็นทรอยเอ้าส์ของทองคำก็ได้ขพราสำคัญเมื่อขึ้นเนี่ยซื้อเท่าไหร่ ขึ้กับว่าตอนที่คุณขายตรงนี้เนะี่ยคุณขายได้เท่าไหร่แล้วเงินจำนวนขายได้มาซื้อมันจะได้จำนวนบิตคอยมากขึ้นตรงนี้ยมงสู่1ล้าน s ับสคร i เบอรเป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะคุณลงขันแล้ถามเผื่อคือถ้าเกิดลงมา แดงๆจริงๆนะคะแล้วก็โอเคทําตามสัญญาด้วยทำตามสัญญาด้วยก็คือไม่ได้ซื้อนะคะก็คือขายมาตั้งแต่แดงแรกแล้วนะคะแต่ว่าคือตรง2องหมเนี่ยมันเป็นตรงที่จะกลับเข้ามาซื้อได้ไหมคะหรือณวันนั้นก็ต้องดูสัญญาณอีกทีว่าสัญญาณซื้อเนี่ยมันมีอยู่ตรงไหนสองหม้าก็ไม่ใช่จุดซื้อถ้าลงมาได้เปลี่ยน i n d เซตก่อนเราไม่คิดเวลส์ของความมั่งคั่งของเราเป็นเป็นดอลลาร์หรือเป็นบาท คิดเป็นบิตคอยนะฮะมันกียดอิลา์กี่บาทช่างมันคุณดูสิคุณขายตรงนี้ใช่ไหมที่ประมาณแสนกว่ากว่านะฮะขายไปที่มันแดงเนี่ยแสนกว่ากว่าสมุิขายไปนหนึ่งบิตคอยแสนกว่ากว่าถ้ามันลงมาเหลือสองหมื่นห้านะฮะคุณซื้อคืนคุณได้สี่บิตคอยต้องคิดเป็นบิตคอยฮะคุณสี่บิตคอยเนี่ยเฮ้ยคุณเป็นมหาเศรษฐีนะทําเล่นไปสีนะ่บิตคอยอ่ะพอมันขึ้นอีกทีนี่เกิดเรื่องเลยนะเกิดเรื่องเลย นนั้นถ้าเราออกจากเงินดอลลาร์ได้เราคิดเป็นบิตคอยหรือคิดเป็นทรอยเซลือคิดเป็นทองคําเป็นซิลเวอร์อะไรมันคิดง่ายกว่าอันนี้ที่วิธีคิดก็คือว่าขายไปตรงนี้หนึ่งบิตคอยตอนนี้ถ้าซื้อคืนได้สองบิตคอยแล้วกําไรมหาศาลเลยเห็นไหมถ้าตอนนี้เราได้สี่บิตคอยคิดเป็นบิตคอยนะครับพอะช้นอย่างนี้เราก็ไม่เดือดร้อนเลยมันแดงอยู่แล้วก็ปล่อยไปมันเดี๋ยวเมื่อไหร่นะเราก็เข้า เขียวตรงนี้เราก็ได้สองเขียวตรงนี้เราก็ได้สามเขียวตรงนี้เราก็ได้สี่ก็ขึ้นกับว่าโชคชะตาของเราจะรวยธรรมดาหรือรวยมากหรือซุปเปอร์รวยแค่นั้นเนะนะฮะส่วนฝั่งที่เป็น bearish มากเขาก็จะมองว่าพอลงแบบนี้เนี่ยก็จะยากแล้วะะที่มีโอกาสจะกลับขึ้นไปอีกนะคะคุณลงคะคือบางคนก็ไปเชื่อว่าโปรเยรซายเคลิลจะไม่มีแล้วนะคะ ฝั่งบูก็จะเป็นซูเปอร์ไซเคลไปเลยนะคะส่วนฝั่งแบรก็บอกว่าลงมาครั้งนี้ก็อาจจะลงไปอีกยาวนะคะโอกาสจะขึ้นอีกก็ยากแล้วในอนาคตนะคะคุณลงขาคือถ้าตามสัญญาณเทคนิคลเนี่ยพวกโฟเย r c y c l เคิลซูเปอร์ไซเคลเนี่ยมันมีอยู่ในชาร์จจริงๆไหมคะคำตอบก็คือช่่ามันเถอะนะเอางี้คุณขายตัวนี้1นึ่งบิตคอยเอาใหม่ถ้าลงมาถึงตรงนี้คุณซาจะคุณซื้อขึอนตรงนี้นะคุณได้สบิตคอยถ้าซื้อขึอ้นี้ได้สี่บิตคอย จำตัวเลขไว้ให้ดีพอมันลงถึงตรงนี้แล้วมันเขียวคุณซื้อคืนซื้อเท่าไหร่หรู้ไหมในตลาดอะซื้อหนึ่งบิตคอยตามเดิมค่ะนึกให้ดีสิทํากันอย่างนั้นใช่ไหมเดีย๋ยวเล่นหุ้นนะหุ้นตัวนี้คุณลงทุนแสนบาทช็อตเอาไว้พอลงมาถึงตรงนี้เหลือห้าหมืนคุณซื้อกับคืนคุณก็ซื้อแสนบาทตามเดิมเพราะคุณคิดเป็นบาทเนถ้าลงมาถึงตรงนี้คุณต้องซื้อดับเบิลสิ ใช่ไหมฝึกตรงนี้ดีกว่านะครับฝึกตรงนี้ดีกว่าถ้ามันลงจากหนึ่งบิตคอยมาถึงตรงนี้แล้วมันขึ้นแล้วคุณซื้อใหม่สองบิตคอยเนี่ยคุณมีทางรวยแต่ถ้าหนึ่งบิตคอยตรงนี้ลงตรงนี้ซื้อใหม่ก็หนึ่งลงตรงนี้อีกก็หนึ่งแล้วเมื่อไหร่จะรวยอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาใหม่ดีกว่าเราลองเลิกคิดว่ามันกี่ดอลลาร์ช่างมันค่ะคิดว่ามันกี่บิตคอยหรือกี่รอยอัลส์แ่ะเพราะฉะนั้นเวลาลงมาปั๊บเนี่ย จำนวน position size ตรงนี้อะต้องไม่เท่ากับตรงนี้เคยคิดกันบ้างไหมเรื่องโมเน่ย่างเทรดหุ้นเห็นไหมเทรดตัวละหมื่นตัวละหมื่นสมมตินะมันก็หมื่นอย่างนั้นอ่ะขึ้นไปสูงริบเลยก็ยังหมืน่นลงมาต่ำต้อยเลยก็ยังหมื่นมัน,มน,อ,ะนอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยผิดพลาดหมดเลยเพราะนั้นเอาเรื่องนี้ดีกว่าส่วนที่ว่าโฟเยอร์ไซเจะเป็นยังไงช่างมันเถอะ เพราะสมมุติมันมีจริงนะฮะถ้าคุณซื้อตรงส่วนล่างของไซเคิลแล้วขึ้นนะคุณซื้อกี่บิตคอยตรงนั้นสําคัญกว่าอสําคัญกว่ามากเลยนะนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับไอ้เรื่องพวกนี้เลยมันก็สเปกุเลตกันไปว่ามีหรือไม่มีเท่านั้นเนะ่ะนะฮะแต่ว่าถ้ามีล่ะคุณซื้อกี่บิตคอยถ้าไม่มีล่ะคุณทําอะไรอย่างนั้นดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ Encourage พวกเราว่าให้เลิกคิดความมั่งคั่งของเราเนี่ย เป็นเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์นะฮะขอให้หน่วยเนี่ยของการเงินของเราเนี่ยเป็นแซกก็ได้สต๊อกชีของบิตคอยหรือเป็นทรอยอ้าส์ของทองคำก็ได้หรือของเงินก็ได้นะเงินนี่ทำท่าจะมาใหญ่นะทำเล่นไปเนี่ยคอยดูไปเถอะค่ะมันวิสเซอร์ทัฟออสอ่ะไอ้ก็ไอ้กุฎใบเหลืองบิ๊กโรสอ่ะที่เอลตันจอนร้องอ่ะนะฮะก็จะ จะจะเลิกเดินไปในทางของโกลด์สแตนดาร์ดนะเราจะเข้ามาสู่ไอ้ซิลเวอร์สแตนดาร์ดโอ้อันนี้โลกระเบิดเถิดเทิงเลยนะแต่เรายังไปไม่ถึงเอาแค่นี้ว่าทำตามระเบียบให้ได้แต่ว่าดูภาพรวมเนี่ยเข้าใจว่าจะย่ำฐานแถวนี้มากกว่าแถวประมาณ80,000นนะครับเวลาขึ้นนะฮะพิจารณาให้ดีว่าจะซื้อเท่าไหร่ สมมุติคุณซื้อทีละแสนดอลลาร์นะคุณขายตรงนี้ไปแสนดอลลาร์แล้วซื้ออีกแสนไม่ได้ไม่ได้คุณซื้อตรงนี้ต้องดับเบิลเพราะเงินที่ขายเนี่ยมันเอามาซื้อได้ดับเบิลลองพิจารณาดูนะฮะเรื่อง position size เนี่ยสำคัญมากเหมือนบางคนมีสิบ position เนี่ยกำไร8แปด position เก่งมากเลย position ละหมื่นหมืน่นมื่นมื่นอีก2 2> อสอง position ขัดคุนเป็น position ละลานอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ นะฮะ position sizing จะสำคัญกว่าไอ้เรื่องที่เราดูกันเยอะแยะเลยแต่ที่ดูกันเนี่ยมันง,ง่ายคือว่ามันมักจะไปถึงเป้าหมายคือแปดหมื่นและย้ำสร้างฐานเราก็ขึ้นเท่านั้นเองคข้อสำคัญเมื่อขึ้นเนี่ยซื้อเท่าไหร่ขึ้นกับว่าตอนที่คุณขายตรงนี้เนะี่ยคุณขายได้เท่าไหร่แล้วเงินจำนวนขายได้มาซื้อค่ะนะฮะมันจะได้จำนวนบิตคอยมากขึ้นตรงเนี้ย ลองลองลอง,ลองพยายามทำความเข้าใจดูมีนักลงทุนขอให้คุณลุงช่วยดูกราฟของอีซีเรียมด้วยค่ะคุณลงุงดูไปทำไมดูบิตคอยตัวเดียวก็พอฮค่ะ <c oughs> ดูไปทำไมอีซิเรียมมันก็มันมัน,ม,นมันไม่มีคุณภาพของบิตคอยเนี่ยเชื่อ <c oughs> bitcoin มันเป็นตัวเดียวที่เป็นของจริง <c oughs> คือมันมันมัน มันไม่มีตัวกลางจริงๆแล้วไม่มีอะไรซุกซ่อนจริงๆเปิดเผยโปร่ใสจริงๆมีอยู่ตัวเดียวแต่ถ้าจะดูก็ได้ก็ดูไปมันก็วิ่งไปพร้อมกับบิตคอยนีรเหรอครับ e t h นะเราเอา e t h อีเทเรียมเนี่ยหน่วยเป็นอะไรล่ะจะให้ดูเอาหน่วยเป็นอะไรง<า>เงินบาทดอลลาร์าไหมคะกล็ลงค่ะดอลลาร์อีกแล้วเห็นไหมโลกมันดอลลาร์มันถึงไดด จิงกันหมดนะดอลลาร์อีกแล้วเห็นไหมว่าหน่วยอื่นไม่รู้จักกันเลยนะเอาหน่วยเป็นซาโตชิไหมเป็นหน่วยเป็นบิตคอยไหมอะไรพวกนี้เอาสมมติเอาดูดอลลาร์อ่ะ USD นะเนี่ยกราฟมันก็ออกไเป็นอย่างเงี้ยนะดูภาพรวมสินี่ภาพรวมนะครับมันฐานอยู่เนี่ยแล้วขึ้นบาหายอันนี้ทีแล้วก็หลังขึ้นทำหายมาอีกทีไม่ไหวแล้วลง นะนี่ฐานภาพรวมเราจะดูให้ละเอียดขึ้นอีกหน่อยก็ดู weekly chart เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตอนที่มันหนึ่งสองเล็กๆเนี่ยนะฮะขยายดูนะฮะดูนะเนี่ยเล็กๆเนี่ยพอมันขึ้นไปถึงหนึ่งปั๊บเรารู้แล้วทาร์เก็ตไีอยู่ตรงนี้เจ็ดแปดจุดถกแปดสจุดเจ็ดเก้าสี่จดสองมันก็ลงมาจริงๆทะลุลงมาที่เก้าสี่จุดสองได้ซ้ำอันนี้แค่แปดแปดเจ็ดนะลงมา ก็แปลว่าอันนี้เป็นหนึ่งสองที่แท้จริงเห็นไหมไม่ทำนิวโรเมื่อรู้ว่าเป็นหนึ่งสองที่แท้จริงพอเขียวปั๊บก็ซื้อเขียวมันเขียวที่ประมาณสองร้อยนะฮะดูสเกลน,นี้ไปก่อนนะเขียวประมาณสองร้อยสต็อลอที่โลนี่นะนะมันยังไม่โดนซับเนี่นะเขียววันสองร้อยจากสองร้อยมันขึ้นไปเป็นสี่พันห้าพันเนี่ยเห็นไหมสะใจนะมสะใจไหม กรน,นีการดูทวกนี้นะครพอเขียวปั๊บเนี่ยมั chart นวิกฤติชาร์ตนะฮะเขียวอันนี้ปั๊บเนี่ยเราซับลอสที่ previous low ตรงนี้คือในหลักการคือว่า stop ที่แดงถ้ามีกำไรถ้าไม่มีกำไรไม่ซับซับที่ previous low ตรงนี้นะแล้วขึ้นไปเนี่ยพอแดงอันนี้เนี่ยมีกำไรแล้วก็ยอม stop หลังจากกำไรไปแล้วไม่รู้กี่พันเปอร์เซนต์อิเทเรียมเพราะฉะนั้นอย่างนี้แล้วมันก็ลงอีก พอมันลงอันนี้นะเราก็จับเินไฮอันนี้ขึ้นไปตรงนี้เราก็รู้แล้วมันจะลงมาตรงนี้จะ8.68 8.7อาจจะลงมา9.4.2ได้ซ้ําแต่ตรงนี้มาแน่เมื่อมันมานะแต่มันยังไม่ถึงนี่แหละเกิดไปเหตุแปลว่ามีอะไรอะไรซ่อนลับๆอยู่ข้างในซึ่งไว้ใจไม่ได้เลยแปลว่าอะไรแปลว่าตรงนี้ไม่ใช่หนึ่งแล้วลงสองเป็นหนึ่งแล้วลงเป็น A นะแล้วขึ้น b แล้วลง c อีกทีหนึ่ง ต่ำกว่านี้เข้าอยู่ในเขตนี้นะแล้วก็ดูสิมันตรงนี้มันจะ u n พ r e d i c t a b l e หมดเลยเนี่ยนะลงมา C จะเข้านี่ปรากฏไม่ลงนขึ้นไปนี่ใหม่ถ้าอันนี้ทํานิ High ถ้าทำ New High นะตอนนี้ทําแล้วนะแปลว่าอะไรแปลว่า1แล้วลงมาเป็น A แล้วขึ้นเป็นสอง B ซึ่งไม่ใช่มันใหญ่เึิน้นปะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอันนี้1นสองโดยที่แตะแค่78.6 มันลงมันลงไม่สุดเห็นไหมันแสดงว่ามีอะไรหนุนอยู่ข้างหลังมีเจ้าของผู้ออกหรืออะไรสักอย่างมันไม่ไม่สมบูรณ์ะนะแต่ก็ไม่เป็นไรเขียวแดงยังไปได้ต่อไปเรื่อยอ่ะเราก็ทำตามเขียวแดงไปเรื่อยตัอหาเวฟไม่เจอแล้วก็มาเจออันนี้แล้วมันลงมามันแบลิชอันนี้เราก็ดูตอนปัจจุบันเนี้มันแบลิชถึงไหนดูเนี่ยปัจจุบันเห็นไหม ปัจจุบันนี่เราถ้าถ้าเราโง่ที่สุดนะเราก็ซื้อมาเขียวนี่ยพราะงโงอ่อะไม่รู้เรื่องอ่ะพราเขียวก็ซื้อออกตรงแดงนี้โอโ้โหเสียดายได้กําไรน้อยไปหน่อยแต่เข้าใหม่เนี่ยแล้วก็ไปออกตรงนี้กําไรโมโหล้านตรงนี้ถ้าไม่มีความรู้เลยก็โดนเขาหลอกซื้อแล้วขายทันทีขาดทุนไม่มากเห็นนะแล้วตรงนี้ก็ชอ็อตมาตลอด เห็นไหมว่ามันสบายใจตามระบบตอนนี้อีตาเรียม,มันลงมามากๆเราเป็นผู้เดียวที่ไม่เดือดร้อนลงอีกก็ไม่เดือดร้อนนะฮะขึ้นอีกก็ถ้ามันเขียวเราก็เทคเทค o f ิตของช็อตอันนี้ซะนะครับเพราะฉะนั้นอีตาเรียมตอนนี้รู้ว่าอยู่ในขาลงนะเราจะลงมาถึงเท่าไหร่เพราะไม่รู้อะไรเลยเห็นโลตรงนี้นะเราก็เอาโลอันนี้เป็นมาตรฐาน เท่าที่มันมีใช้เท่าที่มันมีนะเราก็รู้ว่ามันจะต้องลงมาตรงนี้เจ็ดสิบแปดจุดหกแปดบแปดจุดเจ็ด้าสิี่จุดสองประมาณนี้นี่คือเป้าหมายอิซรเรียมตอนนี้อยู่ที่ประมาณสองประมาณสองพันแปดสามพันประมาณเนี้ยเป้าหมายอยู่ที่สองพันต้วนครับหรือพันแปดร้อยครับหวังว่าพวกเราจะไม่ช้อนซื้อนะครับ รให้มันเขียวแล้ว่อยซื้อไม่ใช่ช้อนซื้อโอเคไหมครับโมงสู่1ล้าน subscribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้และสับสนุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร youtube membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ